มันจะหนึบๆนะคะ สูตรทั่วๆไปเนี่ยเขาจะไม่มีใครบอกให้เพื่อนๆใส่ นะทำให้เวลาที่เราปั่นเป็นลูกชิ้นออกมาแล้ว ข้างในเป็นโพรงบ้าง หรือว่าตัวลูกชิ้นเนี่ยมันเละมันยวบบ้าง ไม่อยู่ทรงบ้างนะคะ
เพื่อติดตามไอเดียทำอาหารใหม่ๆอย่าลืมกด subscribe กันด้วยนะครับ กดไลค์เชฟแว่นด้วยนะ สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่channel เชฟแว่น and มนุษย์เมียนะครับวันนี้เราจะพาเพื่อนๆมาทำลูกชิ้นไก่นะครับแต่ว่าก่อนที่เราจะไปดูวิธีการทำนะครับเรามาดูส่วนผสมกันก่อนเลยนะครับวันนี้เราจะใช้ไก่เป็น2ชนิดนะครับส่วนแรกก็จะเป็นสะโพกบดครับ อีกส่วนก็จะเป็นอกไก่ครับทำการเลาะหนังเรียบร้อยแล้วนะครับทีนี้มาดูส่วนของเครื่องปรุงบ้างนะครับเครื่องปรุงก็จะมีรากผักชีครับผงกระเทียมพริกไทยป่นพริกไทยเม็ด ผงปรุงรสรสไก่ผงฟู ผงแอคคอร์ด น้ำตาลทราย ซีอิ๊วขาว แป้งมันสำปะหลัง แล้วก็ซีอิ๊วดำครับ หลังจากที่เราดูส่วนผสมทุกอย่างเรียบร้อยแล้วทีนี้เราก็ไปลงมือทำลูกชิ้นไก่กันได้เลยครับเดี๋ยวก่อนที่เราจะลงมือทำนะครับให้เราทำการหั่นรากผักชีของเราก่อนนะครับเดี๋ยวเราจะหั่นให้เป็นฝอยเลยนะครับวิธีการหั่นก็เหมือนซอยเลยครับเอาให้มันแหลกๆเลยเนาะ ที่เราต้องซอยรากผักชีนะครับเพราะว่ามันจะง่ายในการโขลกนะครับเพราะว่าวันนี้เราต้องการรากผักชีแบบละเอียดมากเลยนะครับตัวรากผักชีนี้จะได้ไม่มีเส้นใยอยู่ข้างในนะครับทีนี้เราก็จะมาหั่นอกไก่กันนะครับซึ่งอกไก่วันนี้เราใช้ทั้งแผ่นเลยนะประมาณนี้นะครับก็หั่นให้เป็นเต่าลูกเล็กๆครับเดี๋ยวเราจะนำไปปั่นนะครับมันจะได้ง่ายในการปั่นด้วยนะครับจะทำให้เนื้อไก่ของเรานั้นละเอียดได้ง่ายมากขึ้นด้วยครับวิธีการหั่นก็ไม่ยุ่งยากครับหั่นเป็นเต่าไปเลย เพราะว่าในตัวไก่บดของเรานะครับเรารู้สึกว่ามันมีมันเยอะเกินไปจะทำให้เวลาที่เราทานไปแล้วเราจะรู้สึกเลี่ยนๆนะครับเราจึงใช้อกไก่เข้ามาช่วยเสริมครับเพื่อดับความเลี่ยนของตัวสะโพกไก่บดนะครับ หั่นเป็นชิ้นอย่างนี้เลยนะครับ หลังจากที่เราหั่นอกไก่เรียบร้อยแล้วครับทีนี้เราก็นำไปพักไว้ก่อนครับ ขั้นตอนต่อไปเราจะทำการโขลกพริกไทยเม็ดของเรานะครับ โขลกให้ละเอียดที่สุดเท่าที่เราจะโขลกได้เลยนะครับ พอเราได้ประมาณนี้เรียบร้อยแล้วนะครับทีนี้เราก็นำพริกไทยเม็ดของเราไปพักไว้ก่อนนะครับ ทีนี้เราก็นำรากผักชีตัวนี้ครับมาโขลกได้เลย โขลกให้ละเอียดไปเลยนะครับ นี่คือรากผักชีของเราที่เราทำการโขลกละเอียดเรียบร้อยแล้วนะครับก่อนที่เราจะไปทำลูกชิ้นไก่นะครับให้เราทำการปั่นอกไก่ของเราก่อนนะครับใส่เครื่องปั่นได้เลยครับ พออกไก่ของเราเริ่มละเอียดนะครับทีนี้ให้เราทำการใส่สะโพกไก่บดของเราครับลงไปตามได้เลยครับ แล้วเราก็ปั่นให้มันรวมเป็นเนื้อเดียวกันได้เลยนะครับ พออกไก่กับสะโพกไก่ของเราเริ่มจะเป็นเนื้อเดียวกันแล้วนะครับทีนี้เดี๋ยวเราจะกวาดด้านข้างครับให้มันลงไปก่อนนะแล้วค่อยปั่นอีกรอบนึงครับเอาให้ละเอียดเลยนะครับคราวนี้ หลังจากที่เราปั่นไก่ของเราเรียบร้อยแล้วครับทีนี้เราก็ทำการใส่เครื่องปรุงลงไปได้เลยนะครับอันดับแรกเราจะใส่พริกไทยป่นครับ พริกไทยเม็ด ผงฟู ผงแอคคอร์ด น้ำตาลทราย ซีอิ๊วขาว ผงปรุงรสรสไก่ ผงกระเทียม รากผักชี แป้งมันสำปะหลัง ซีอิ๊วดำที่เราต้องใส่ซีอิ๊วดำนะครับเพราะว่าตัวไก่ของเราเนี้ยเวลาทำออกมาแล้วสีมันจะซีดเนาะอันนี้เราจะเพิ่มสีสันให้กับตัวลูกชิ้นไก่ของเรานะครับเป็นแค่ตัวเลือกนะครับว่าถ้าเกิดท่านใดไม่ชอบก็ไม่ต้องใส่ก็ได้นะครับแต่เราต้องการให้ตัวลูกชิ้นไก่ของเรามีสีสันนิดนึงนะครับทยอยใส่ไปทีละนิดนะครับสีตามความชอบเลยพอเสร็จแล้วเราก็ปั่นได้เลยครับอันนี้เราปั่นเบาๆก่อนให้ทุกอย่างเข้ากันก่อนนะครับ พอทุกอย่างเริ่มเข้ากันเสร็จแล้วทีนี้เราก็ปั่นเบอร์แรงได้เลยครับ แล้วก็ระหว่างปั่นนะครับให้เพื่อนๆเกลี่ยด้านบนลงข้างล่างด้วยนะครับเพราะว่ามันจะได้ละเอียดทุกส่วนเลยนะครับถ้าเกิดมันหนืดไปเราก็สามารถเติมน้ำได้นะครับแต่ว่าทยอยเติมนะเสร็จแล้วเราก็ปั่นต่อครับ แล้วก็เดี๋ยวเรามาเจอกันหลังจากที่เราปั่นไก่เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ หลังจากที่เราปั่นเรียบร้อยแล้วนะครับทีนี้เรามาดูหน้าตาของเรากันเลยเนาะว่าตัวไก่ของเราเป็นยังไงครับหน้าตาก็จะเป็นอย่างนี้นะครับแล้วเดี๋ยวอัตราส่วนที่เหลือเราจะบอกไว้ให้ใต้คลิปนะครับหลังจากที่เราปั่นเสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็นำไก่ตัวนี้ครับเราใส่ในภาชนะไว้อย่างนี้เลยนะครับเสร็จแล้วเราก็พักไว้ก่อนครับ เราก็จะได้หน้าตาไก่บดของเราประมาณนี้นะครับเนื้อเนียนเลยนะครับเสร็จแล้วก็ให้เราทำการนำพลาสติกแรปครับมาปิดฝาไว้แล้วก็ไปแช่ในช่องฟิตไว้เป็นเวลาประมาณครึ่งชั่วโมงครับเพื่อให้ตัวไก่บดของเรานั้นเซ็ตตัวคงที่ก่อนนะครับเสร็จแล้วเดี๋ยวเราค่อยมาทำเป็นลูกชิ้นกันได้เลยครับ และนี่ก็คือตัวไก่ของเราที่เราทำการแช่ช่องฟิตไปแล้วนะครับประมาณครึ่งชั่วโมงนะเสร็จแล้วก็ดึงออกมาได้เลยครับทีนี้เราก็จะไปปั้นก้อนสำหรับทำลูกชิ้นกันได้เลยนะครับวิธีการนะครับก็คือให้เราอะครับตั้งน้ำร้อนนะครับให้เดือดๆเลยนะพอเดือดเสร็จปุ๊บให้เราเบาแก๊สลงครับเป็นไฟอ่อนเลยนะจนไม่ให้มีน้ำกระเพื่อมอย่างนี้นะครับ พอเสร็จแล้วให้เราหยิบตัวไก่ขึ้นมาครับแล้วก็มาปั้นนวลๆอย่างนี้นะครับ ประมาณนี้นะแล้วก็มาบีบตัวลูกชิ้นของเราให้ได้ขนาดตามที่เราต้องการนะครับประมาณนี้นะเสร็จแล้วก็ให้นำช้อนครับช้อนตัวนี้เราไปแช่น้ำไว้ก่อนนะเสร็จแล้วก็มาปาดคว้านลงไปครับ แล้วก็หย่อนลงไปเลยครับซึ่งตอนนี้น้ำเรายังเปิดไฟอยู่นะแต่ว่าไม่ให้เดือดครับให้มันร้อนอยู่อย่างนี้เรื่อยๆเลยนะครับและเราก็ปั้นลูกชิ้นลูกต่อไปได้เลยนะครับ ประมาณนี้นะครับเสร็จแล้วก็หย่อนลงไปครับ นี่นะครับ จะสังเกตเห็นว่ามีลูกนึงนะครับที่มันลอยขึ้นมาแล้วคือตัวนี้มันสุกแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะมาผ่าให้ดูเนาะว่าข้างในจะเป็นยังไงครับนี่คือลูกที่สุกเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวเราไปผ่าดูครับทีนี้เราจะมาผ่าให้ดูกันเลยนะครับ นี่นะครับเนื้อในก็จะออกมาเนียนอย่างนี้เลยนะครับ แล้วต่อไปเราก็ไปทำลูกชิ้นของเราในส่วนที่เหลือให้หมดได้เลยครับหลังจากที่เราต้มลูกชิ้นด้วยน้ำร้อนธรรมดานะครับไม่ใช่น้ำเดือดนะจนมันลอยมาเต็มที่เรียบร้อยแล้วทีนี้เราก็ทำการช้อนขึ้นครับ ช้อนอย่างนี้เลย เสร็จแล้วก็นำไปแช่ในน้ำเย็นได้เลยครับ แนะนำว่าเป็นน้ำเย็นจัดนะครับ คือน้ำเปล่าผสมน้ำแข็งอย่างนี้เนาะ เป็นการน็อกความเย็นไปในตัวด้วยครับ พอเราไปแช่จนหมดแล้ว แล้วรอให้มันคลายความร้อนนิดนึงนะครับ เสร็จแล้วเราก็ตักขึ้นมาพักไว้ ให้มันสะเด็ดน้ำก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วสำหรับตัวลูกชิ้นไก่ของเรานะครับ
โอเคค่ะ งั้นเดี๋ยวเจอกันหลังจากที่เราตักลูกชิ้นมาน็อกน้ำเย็นจนหมดแล้วนะคะ และเราก็ได้เป็นยำลูกชิ้นไก่มาเรียบร้อยแล้วนะคะ นี่น่ารับประทานมากเลย เดี๋ยวเราจะลองมาชิมกันดูนะคะว่ารสชาติจะเป็นไงบ้างค่ะ ซึ่งอันนี้เป็นสูตรต้นตำรับนะ ยังไม่ใช่สูตรพริกไทยดำนะคะ ดังนั้นเราจะใส่แค่ตัวพริกไทยขาวนะคะ แต่ว่าใส่2ชนิดเลย ทั้งแบบป่นแล้วก็แบบเม็ดนะคะ แบบเม็ดเนี่ยเราเพิ่มให้กลิ่นมันหอมขึ้นมากว่าปกตินิดนึงนะคะ แต่ว่าอย่าเผลอใส่เยอะเกินไปนะ เพราะว่าอันนี้เป็นรสดั้งเดิมนะคะเอาไว้เดี๋ยววันหลังนะคะ ถ้าเกิดว่าคลิปนี้เนี่ยมียอดไลค์เกิน 1,000 ไลค์นะ เราจะมาสอนเป็นสูตรพริกไทยดำนะคะ ว่าถ้าเกิดทำเป็นสูตรพริกไทยดำเนี่ยจะต้องใส่ประมาณไหนเนาะ ใส่เยอะเกินไปก็ไม่ดีนะคะ เดี๋ยวลูกชิ้นเนี่ยมันจะไม่จับตัวเป็นก้อนนะคะ ก็ต้องได้อัตราส่วนที่แน่นอนนะคะ ถึงทำแล้วจะได้ออกมาอร่อยค่ะ เอาล่ะ เดี๋ยวจะขออนุญาตชิมก่อนนะคะ โดยที่จะเลือกชิมจากลูกชิ้นที่ยังไม่ได้ราดน้ำยำเลยนะคะ ว่ารสชาติจริงๆของเขาเป็นยังไงค่ะ นี่นะคะเพื่อนๆจะเห็นว่าข้างในเนี่ยค่อนข้างจะเรียบเนียนนะคะ เนื่องจากว่าเราใส่ผงแอคคอร์ดลงไปด้วยนั่นเองเนาะ แล้วก็สังเกตดูนะคะว่ากดไปแล้วเนี่ยมันจะหนึบๆนะคะ มันจะเหนียวเด้งเหมือนลูกชิ้นที่เขาทำขายกันจริงๆนะคะ เพราะว่าสูตรทั่วๆไปเนี่ยเขาจะไม่มีใครบอกให้เพื่อนๆใส่ผงแอคคอร์ดนะทำให้เวลาที่เราปั่นเป็นลูกชิ้นออกมาแล้ว เพื่อนๆจะประสบปัญหาว่าข้างในเป็นโพรงบ้าง หรือว่าตัวลูกชิ้นเนี่ยมันเละมันยวบบ้าง ไม่อยู่ทรงบ้างนะคะ เคล็ดลับก็อยู่ตรงนี้แหละค่ะ เราบอกแบบหมดเปลือกเลยนะคะ เพราะฉะนั้นอย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะ จะได้ไปหาเคล็ดลับมาฝากเพื่อนๆกันในทุกๆคลิปค่ะ เอาละถึงเวลาชิมแล้วค่ะว่ารสชาติจะเป็นยังไง หม่ำเลยนะคะ คือมันมีความเค็มความหวานที่กำลังดีนะคะ ถ้าเค็มกว่านี้พอไปประกอบอาหารเป็นอย่างอื่นมันก็จะเค็มเกินไปนะ แต่ว่าที่ซื้อทั่วไปบางทีมันก็จะจืดชืดไปนิดนึงนะคะ อันนี้มีความรู้สึกว่าแบบมันกำลังดีจริงๆเนาะ แล้วก็ชอบมากนะคะ คือมันหนึบๆเด้งๆอย่างนี้เห็นไหมนี่กดแรงๆเลยนะ ก็แทบจะไม่ยวบเลยนะคะ ถือว่าสุดยอดจริงๆนะสูตรนี้ตัวมันเองก็รสชาติดีแล้วนะคะ เดี๋ยวมาชิมไปพร้อมกันนะคะว่าถ้าเกิดว่าทานคู่กับน้ำยำลูกชิ้นแบบนี้แล้วรสชาติเป็นไงค่ะ 1 2 3 โอ้โห จะบอกว่า คือรสชาติมันพอดีมากๆเลยค่ะ คือโดยปกติทั่วไปเวลาที่ไปซื้อลูกชิ้นไก่บางทีมันจะชืดๆมันไม่ค่อยอร่อย เพราะว่าตัวเนื้อไก่เองมันค่อนข้างจะจืดอยู่แล้วนะคะ เวลาที่เพื่อนๆถามว่าสูตรอาหารของเราถ้าเกิดว่าเอาไปดัดแปลงทำเป็นไก่แทนหมูได้ไหม เราก็มักจะบอกอยู่เสมอนะคะ ว่าเนื่องจากเนื้อไก่เนี่ยมันมีความจืดมากกว่าเนื้อหมู ดังนั้นสูตรอะไรก็ตามที่เกี่ยวกับหมูแล้วอยากจะเอาไปปรับเป็นไก่ ก็อาจจะต้องเพิ่มเครื่องปรุงเพิ่มขึ้นอีกนิดนึงนะคะ ซึ่งตัวนี้นะคะเราก็ได้ปรับสูตรมาแล้วว่าให้เหมาะกับการที่เอามาทำเป็นลูกชิ้นไก่จริงๆ ดังนั้นมันค่อนข้างจะแบบเข้มข้นมากเลยนะคะ ด้วยความที่เราใช้ไก่ถึง2ชนิดนะคะ ก็คือไก่สับเนี่ยนะคะ มันจะเป็นส่วนของสะโพกนะคะ ซึ่งเขาก็จะปั่นรวมกับมันด้วยนะ มันก็จะทำให้มันนุ่มๆนะคะ แล้วอีกส่วนหนึ่งที่เราใช้ก็คือเราจะใช้เป็นส่วนอกนะคะ ซึ่งส่วนอกเนี่ยมันจะให้ความแข็งๆเนาะ พอมารวมกันมันก็สมดุลค่ะ ไม่แข็งไปไม่นุ่มไปนะคะแล้วพอมาทานกับน้ำยำลูกชิ้นแบบนี้บอกเลยว่าเข้ากันแบบสุดๆค่ะ อันนี้เพื่อนๆสามารถเอาไปทำขายได้เลยนะ ไม่ว่าจะขายเป็นตัวลูกชิ้นเองก็ได้นะคะ เราก็แบบขายเป็นลูกชิ้นไก่โฮมเมดนะคะ สูตรแป้งน้อยอะไรเงี้ยเราโฆษณาไปได้เลยว่าสูตรเราแป้งน้อยนะ แล้วก็อย่างหนึ่งนะคะก็คือว่าเราอาจจะขายเป็นยำลูกชิ้นอย่างนี้ก็ได้นะคะ ก็สามารถที่จะทำขายเป็น Delivery ได้ ขายที่หน้าบ้านตัวเองก็ได้ หรือว่าขายตามตลาดนัดก็ได้เช่นกันนะคะส่วนเพื่อนๆคนไหนนะคะ อยากจะได้รูปสวยๆ ให้ตามไปได้ที่ Facebook Fanpage นะคะ เราอนุญาตเพื่อนๆนะคะ เซฟรูปแล้วก็ไปใช้โปรโมทได้เลยนะ ไม่ว่าจะไปโพสต์ตามแอปขายอาหาร โพสต์ที่แฟนเพจของเพื่อนๆเอง หรือว่าเอาไปทำโปสเตอร์ติดหน้าร้านก็ได้นะคะ ไม่คิดค่าลิขสิทธิ์ภาพค่ะ ขอแค่อย่างเดียวคอมเมนต์บอกเราไว้ใต้รูปนิดนึงนะคะ ว่าขอเอารูปไปใช้เท่านี้ก็ได้แล้วล่ะค่ะ เอาละรู้ถึงรสชาติแล้วทีนี้มาดูต้นทุนกันบ้างนะคะ ว่าต้นทุนเป็นยังไงบ้างคะ
ก็สำหรับต้นทุนรวมเลยนะครับ จะอยู่ที่ 110 บาท 19 สตางค์ครับ
ทำได้ทั้งหมดกี่ลูกคะ
ทำได้ทั้งหมด 110 ลูกนะครับ แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นแล้วแต่เพื่อนๆนะว่าจะทำลูกเล็กลูกใหญ่นะครับ อย่างที่เราทำเนี้ยจะอยู่ที่ 110 ลูก ก็จะตกลูกละ 1 บาทครับ
อันนี้ต้องบอกก่อนนะคะว่าสูตรนี้เนี่ยเราใช้แป้งค่อนข้างน้อยเนาะมันก็อาจจะได้แค่นี้ ถ้าเกิดเพื่อนๆอยากจะประหยัดต้นทุนจะเพิ่มแป้งก็ได้ มันก็จะได้ปริมาณเยอะขึ้นแล้วก็ต้นทุนก็จะถูกลงนะคะ แต่ถ้าเกิดทำเป็นยำเนี่ยอันนี้ก็ต้องอยู่ที่เพื่อนๆต้องไปบริหารเรื่องของผักนะคะ จะขาดทุนกำไรอยู่ที่ผักสดนะต้องเก็บให้ดีนะคะ แล้วก็ต้องคำนวณให้ดี เพราะว่าผักเราไม่ได้คิดค่าต้นทุนให้เนื่องจากผักเนี่ยบางช่วงก็แพงแพงบางช่วงก็ถูกถูกนะคะ อันนี้ต้องไป balance กันเองเนาะก็หวังว่านี่น่าจะเป็นอีกหนึ่งไอเดียนะคะ ให้เพื่อนๆไปทำขายก็ได้ หรือว่าในช่วงเศรษฐกิจฝืดเคืองแบบนี้ เราสามารถทำเอาไว้รับประทานเองในครัวเรือนนะคะ ก็ประหยัดต้นทุนประหยัดค่าใช้จ่ายในบ้านไปได้เช่นกันค่ะสำหรับเพื่อนๆคนไหนนะคะ ที่อยากจะทำอาหารขายแบบจริงจังนะคะ อยากจะลงเรียนทำอาหารกับเชฟแว่นนะคะ ก็สามารถไปติดต่อได้ที่แฟนเพจนะคะ ส่งข้อความส่วนตัวไปหาแอดมินได้เลย ถามแอดมินได้เลยนะคะว่าเดือนนี้มีโปรโมชั่นอะไรบ้าง อย่างเช่นตอนนี้ก็จะมีโปรโมชั่นของคอร์สหมูสะเต๊ะคอร์สหมูปิ้ง บวกน้ำจิ้ม 10 อย่าง คอร์สสลัดไฮโซ คอร์สก๋วยเตี๋ยวเรือนะคะ ถ้าสนใจคอร์สไหนก็อย่าลืมเข้าไปทักทายถามกันได้ค่ะสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่แวะมารับชม แล้วพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้นะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครั บ